สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆชาว Facebook นะครับพร้อมทั้ง ทีมงานสิงห์บรรทุก พี่น้องผมสู่ผู้สู่คนเลยนะครับ ผมช่างนึกร้อยเอ็ดครับ จากทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ จำหน่ายรถบรรทุกนะครับรถหกล้อ บ่ว่าที่เป็นหกล้อคอก หกล้อเคน หกล้อดำ หรือว่าที่เป็น บีอับดำก็มีนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ คลิปนี้ผมจะพา ทุกท่านเขามาเบิ้งรถ เป็น NPR นะครับเอ้ย NPR นะครับ เป็น NPR 115 แรงนะครับ NPR 115 แรง ตัวนี้ จดทะเบียนปี 2534 นะครับ จดทะเบียนปี 34 ครับ 115 แรง เครื่องดี คัดซี่งามนะครับ เฟืองท้าย F เฟืองท้าย F เบรกลมนะครับ เฟืองท้าย F เบรกลม เป็นกระบะไม้ปูพื้นเหล็กครับ มีขอกเหล็กแป๊บ เป็นกระบะไม้ปูพื้นเหล็ก ยาว4เมตร30นะครับ ยาว4เมตร30กว้าง2เมตร10นะครับ ในส่วนของรถตัวนี้นะครับ รถตัวนี้ผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ 260,000 บาทนะครับ 260,000 บาทครับ NPR 115 แรงนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาไปเบิ่งรายละเอียดโดยร่วมกัน นะครับ มาเข้าไปเบิ่งรายละเอียดโดยร่วมกัน ภาษีขาด ท่านว่า64วังหันนี่นะครับ เป็นยาง825เรียบร้อยนะครับ ยาง825เรียบร้อย เฟืองท้าย F ครับ เป็นเฟืองท้ายใหญ่แล้วนะครับ เบรกเสริมหม้อลมมาแล้วนะครับ เบรกเสริมหม้อลมมาแล้วเรียบร้อย เบิ่งภายในกันนะครับเบิ่งภายในกัน นี่คือสภาพภายในนะครับนี่คือสภาพภายในโดยรวม นี่ครับสภาพภายในนะครับสภาพภายใน เมืองข้างนั้นกัน ทะเบียนขาดธันวา64นะครับพี่น้อง ทะเบียนขาดธันวา64นี่นะครับ นี่คือสภาพภายใน เบิ่งคัสซีนะครับ ดูคัสซีกัน คัสซีเสริมเหล็กดามหลังมาแล้วนะครับ เสริมเหล็กดามหลังมาแล้ว เฟืองท้ายเอฟ เบรกลม นี่คัสซีด้านในนะครับ คัสซีด้านใน โอ้ยหมากับก้วนกวน เรียนวนอยู่ นี่นะครับ สภาพคัสซี สีงามนะครับ เบื้องในส่วนของกระบะนะครับเบื้องในส่วนของกระบะ เป็นกระบะไม้นะครับปูพื้นเหล็กแล้ว เป็นกระบะไม้ปูพื้นเหล็กเรียบร้อย ขอกเหล็กแบบอย่างดีนะครับ เป็นคอกเหล็กแบบอย่างดี ถือว่ายืนทรงงามอยู่นะครับ รถยืนทรงงามอยู่ มาเบิ่งเครื่องกันนะครับ อึ๊บอุ้ย นี่เครื่องนะครับ สภาพเครื่อง เพิ่นเปลี่ยนฝาอ่อยมานะครับ เปลี่ยนกาน้ำมา แต่เครื่องนี้ยังบ่ทันได้เคยถือแกะเลยนะครับ เครื่องยังบ่ทันได้เคยถือแกะเลย เราก็บ่ทันได้ล้างพร้อม แต่ว่าอย่างนี้ยังนะครับแต่ว่าอย่างยัง รถพึ่งเขามาหอดนะครับรถตัวนี้พึ่งเขามาหอด ยังบ่ทันได้เก็บรายละเอียดหยังเลยนะครับ มันงานอยู่อู่ห้องมันหลายคือจังที่เคยบอกนะครับ เสียงเครื่องนิ่มๆนะครับ เสียงเครื่องนิ่มๆ เครื่องนิ่มแห้งนะครับ บ่ดังเราก็บ่อายนะครับ ไม่ดังไม่อาย ถือว่าดีเลยนะครับ ในส่วนของเครื่องนี่ถือว่าดีเลยนะครับ ในส่วนของเครื่องนะครับ เครื่อง 4BD 115 แรง NPR 59 LU5 นะครับ นี่นะครับ นี่คือสภาพโดยรวมของรถคันนี้นะครับ NPR 115 แรง ปี 34 นะครับ ห้างแท้นะครับ ห้างแท้ เครื่องดีคัสซีงามนะครับ เฟืองท้าย F เบรกลม ยาง 825 นะครับ พร้อมบรรทุก 260,000 บาท 260,000 บาทครับ ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0913544524 0913544524 ครับ เป็นเบอร์โทรกับ ID ไลน์ของผมนะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ ก็ฝากไว้นำแน่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ บ่ว่าสิเป็นช่องทาง Facebook นะครับ ช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ ทาง Facebook ช่างนึกร้อยเอ็ด ทางเพจครับ ทางเพจช่างนึกร้อยเอ็ดอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์นะครับ ช่างนึกร้อยเอ็ดอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ทางเพจ แล้วก็ทาง YouTube นี่นะครับ ซื้อขายรถบรรทุก BY ช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ ซื้อขายรถบรรทุก BY ช่างนึกร้อยเอ็ด ก็ฝากทุกท่านไว้นำแน่กันแล้วกันนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วย สุดท้ายผมช่างนึกร้อยเอ็ดพร้อมกับทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ